ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน FC ของทองจันทร์ ชาแนล ทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ผมก็สิพามาเบิ่งต้นไม้เนาะครับเนาะ ไม้มงคลเพิ่นว่า ทุกคนอยากได้ไม้มงคลไปไว้นำบ้านนำเฮือนเนาะครับ นี่ก็คือต้นจันทน์ครับผม ต้นจันทน์ที่เฮาเพาะไว้ในกระถาง ปลูกไว้ในกระถางเนาะ ต้นจันทน์ ต้นจันทน์ เป็นไม้มงคล ที่เพิ่นมักปลูกไว้นำข้างบ้าน ข้างเฮือน ข้างปั๊ม ข้างร้าน ข้างอันนี้เนาะครับเนาะ เพื่อนๆทุกคนคือสิมักอยู่ไม้มงคล ก็พามาเบิ่งเนาะครับมื้อนี้เนาะ ที่มีอยู่นี่ก็สามกระถางครับผม สามกระถาง ก็มีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ไม้มงคลเฮา เพิ่นสิต้นใหญ่ ต้นนี้เพิ่นเริ่มใหญ่ละ เริ่มยอดงาม เริ่มออก ใบเพิ่นเป็นคือน้ำมันนี่ครับ เหลื่อมๆ ต้นจันทน์ เพาะเองนะครับผมนี่ ต้นจันทน์นี่ เพาะเอง เพิ่นเกิดแล้วจั่งได้เอามาใส่กระถางเนาะ เพิ่นแตกขึ้นเกิดขึ้นยาวเติบ จั่งได้เอามาใส่กระถาง ไม้มงคล ลักษณะมันสิเป็นแนวนี้แหละครับ ต้นจันทน์
เป็นไม้มีราคา ไม้ราคาแพง
ผมก็ได้ยินแต่เพิ่นว่า ต้นจันทน์นี่มันมีราคาแพงครับผม เซียนนักสะสมต้นไม้เนาะครับเนาะ ผู้ที่มักสะสมต้นไม้มงคล แพงเท่าใดเพิ่นก็ซื้อครับผม นี่ก็คืออยู่เรือนทองจันทร์ ก็มีอยู่หลายต้นอยู่ครับผม ที่วางอยู่นี่นี่มีอยู่สามกระถางเนาะครับ
สามกระถางจั่งใด
เดี๋ยว นี่วางอยู่หม้องนี้ สามกระถาง เดี๋ยวผมสิพาออกไปเบิ่งทางหน้าบ้านอีกเนาะ สายสุนีชาแนลเพิ่นเอาใส่กระถางไว้อยู่ทางหน้าบ้านก็มีครับผม นี่ก็ฝีมือของเพิ่นล่ะ เก็บใส่กระถางไว้ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าบ้านอีก ครับ อยู่หน้าบ้าน ที่แรกมันก็สิส่ำนี่แหละครับผม มันก่อนมันเกิดขึ้นมา
นั่นว่าอะไร
ฮะ
เป็นหยัง
ถ่ายหนัง
ถ่ายหนัง
ครับ ถ่ายหนังส่งให้เพื่อนเบิ่ง <laughs> นี่ก็วางอยู่สามกระถางครับผม มันกำลังงาม ไม้นี้เป็นไม้มีราคา เป็นไม้ที่ยอดนิยมที่เขาสะสม เพิ่นสะสมเนาะ พวกผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบไม้มงคล เพิ่นก็ซื้อไป ซื้อเป็นกระถางไปเลยครับ ไปตั้งไว้ข้างบ้านข้างเรือน อยู่ที่ความเชื่อของเพิ่นนั่นล่ะ ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับเช้านี้ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ พามาถ่ายไม้มงคล ไม้ ยอดนิยม ที่เพิ่นนิยมกันเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านตั้งข้างร้านข้าง
ไม้ประดับเป็นไม้ประดับ
ไม้ประดับ ประดับหน้าบ้านหน้าร้านเนาะครับเนาะ
ไม้ประดับค่ะ
สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเพื่อนๆขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคน ให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนทุกช่องเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ